เจครับ พูดถึงการที่เราพบกับทีมชาติเวียดนามในรอบ semi-final หน่อยครับ
ก็เป็นน่าจะเป็น สิ่งที่เราก็คิดว่า ตอนแรกนึกว่าจะเจออินโดแต่ก็เจอเวียดนามแต่สุดท้ายแล้วการเข้าไปรอบสี่ มันก็คงมีแต่ทีมที่แข็งๆครับก็ไม่ได้แบบรู้สึกอะไร
ครับ ความพร้อมของเราตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็พวกเราทุกคนก็สามารถเล่นทดแทนกันได้หมดครับก็เป็นเรื่องที่ดีของพวกเราเพราะว่า semi-final ก็แข่ง2วันเตะทีมันค่อนข้างที่จะหนักอยู่แล้ว
ครับ การได้เป็นกัปตันทีม มันแตกต่างจากการที่เป็นผู้เล่นปกติยังไงครับตอนนี้
ก็จริงๆไม่ได้แตกต่างนะครับก็เหมือนแค่มีปลอกแขนเข้ามาอยู่ ในแขนแค่นั้นแหละครับนอกนั้นมัน
เวียดนามนะครับเล่นมา4นัดยังไม่เสียประตูเลย ตรงนี้เรากังวลหรือว่ามีวิธีแก้ไขยังไงไหมครับ ที่จะพบกับเขา
ก็ไม่กังวลนะครับเพียงแต่ว่าเรา ทำยังไงก็ได้พวกเราต้องพร้อมที่จะรับสถานการณ์ทุกสถานการณ์ครับอย่าประมาทแล้วก็พวกเราต้อง เตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็ต้องเอาชัยชนะให้ได้ครับเพราะว่า ต่อให้เราเล่นดีแค่ไหนในรอบแรกแต่ การที่เข้ามารอบรอง มันค่อนข้างที่จะ หนักกว่ารอบแรกอยู่แล้ว มันจะไม่มีความหมายถ้าเราไม่สามารถเข้ารอบชิงแล้วก็เอาแชมป์กลับไปได้
โอเคครับ ฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับผม
ก็ฝากให้กำลังใจด้วยนะครับผม